โอเคครับผมก็สวัสดีชาวประมงทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Fisch เหมือนเดิมนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาสอนวิธีการตามหาสมบัติละกันนะครับผมนะว่าถ้าเราได้แผนที่สมบัติมาเนี่ยเราจะไปตามหาสมบัติยังไงนั่นเองนะครับผมนะเพื่อตามหาเบ็ดใหม่หรือไอเทมต่างๆนานาที่เข้ามาใหม่ในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคครับก็อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องไปซื้อก่อนนะคนดูนะครับผมเราจะต้องไปซื้ออ่าในส่วนของ จี พี เอส ก่อนนะคนดูนะนะครับ นี่ จี พี เอส ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะคนดูนะครับนี่เนาะ วี พี เอส นะครับ วี พี เอส นะครับซื้อตรงนี้นะราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเนาะก็ซื้อไปนะเวลาเราซื้อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงที่ตัวเราเลยนะครับเห็นป่ะมันจะบอกอ่าค่า x ค่า y ค่า z นะครับก็จะเป็นอ่าตัวเลขประมาณนี้นะก็จะเป็นจุดต่างๆนะครับผมนะ x y z นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ไปในส่วนของเกาะสมบัติได้เลยนะคนดูนะที่มีโจรสลัดอยู่นั่นเองนะครับอ่าเราก็เบิกเรือไปแล้วก็เอ่อไปได้เลยนะคนดูนะ ร้าน Bew PaKorn นะครับมีบริการขายสินค้าในเกม Fisch นะครับผมมีสินค้าในเกม Fisch ให้เราเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ใกล้เบ็ดนะครับหรือ ไอ ดี ใกล้เงินร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็นสินค้าต่างๆในเกม Fisch เนี่ยก็สามารถไปเลือกรับชมกันได้นะครับผมแล้วนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการขายหลากหลาย map ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่น map Toilet Tower Defense ร้าน Bew PaKorn ก็มีขายด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไก่เพชรในเกม Anime Vanguard ร้าน Bew PaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วนอกจากนี้ร้าน Bew PaKorn ก็ยังมีบริการเติม Robux แท้นะครับสะดวกปลอดภัยส่งไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะ Bew PaKorn นะครับผมลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับคนดูตอนนี้ก็มาถึงกันที่เกาะใหม่กันแล้วนะก็เป็นเกาะโจรสลัดนั่นเองนะคนดูเนาะอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องมาตกที่บ่อนี้นะคนดูนะนะครับเพื่อให้เรานั้นจะได้แผนผังแผนที่มานั่นเองนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะมันจะเขียนว่า map นั่นเองนะคนดูนี่นะครับนี่จะเป็นอันนี้นะคนดูมันก็จะขึ้นอ่าที่อยู่นะครับผมนะแต่มันก็จะปิดอยู่ที่แกน y กับแกน z นะครับผมนะอันนี้ก็จะปิดอยู่นะก็จะขึ้นเป็นอะไรเอ่ยแบบนี้นั่นเองนะครับผมเนาะถามว่าแผนที่เนื้อหายังไงก็สามารถไปตกได้ทั่วทั่วไปเลยนะคนดูเนาะนะครับแต่ผมแนะนำว่าตกตรงนี้นะครับตกตรงนี้เนี่ยมีโอกาสได้แผนที่เยอะที่สุดนะคนดูนะนะครับเท่าที่ผมลองมาแล้วนะนะครับแล้วก็คนอื่นก็บอกบอกกันมานะครับว่าตกตรงนี้เนี่ยมีโอกาสได้แผนที่เยอะที่สุดนะคนดูนะครับก็แนะนำว่าตกตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคนดู เน้นตกเน้นอะไรไปนะมันก็จะได้แผนที่มาหนึ่งอันนั่นเองนะครับผมเนาะมันก็จะสุ่มนะคนดูนะครับเหมือนเห็นเขาว่ามันจะมาพร้อมป่านะ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นสีแดงๆตรงนี้นะคนดูเนาะนะครับ เวลาเรา ได้แผนที่นั่นเองนะ โอเคครับคนดูสมมุติว่าเราได้แผนที่แล้วเนาะเราก็ถือแผนที่มานะครับแล้วก็ปีนขึ้นไปข้างบนนะไปหาเจ้าโจรสลัดนั่นเองมันจะมีคุณลุงโจรสลัดอยู่นั่นเองนะครับผมเนาะให้ไปคุยกับเขานะพอคุยกับเขาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณลุงโจรสลัดก็จะบอกอ่าพิกัดให้เรานั่นเองนะไอตัวอะไรเอ่ยตรงนี้ก็จะหายไปนะคนดูแล้วเราก็สามารถไปหาพิกัดได้เลยนะโอเคแล้วก็ขึ้นบันไดมาตรงนี้นะครับแล้วก็ลงเลยนะ นะครับนี่ก็จะเจอโจรสลัดตรงนี้นะคนดูนะครับแล้วก็แล้วเราก็ทำการคุยไปได้เลยนะ นะครับโอเคเดี๋ยวคุยก่อน อ่าแล้วก็เปิดปั๊บแล้วก็คุยนะครับผมอ่ามันก็จะเปิดแผนที่ขึ้นมานะคนดูเป็นแกน x แกน y แกน z นะครับผมนะตามนี้เลยนะ นะครับนี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะมี จี พี เอส ใช่ไหมคนดูนี่เราก็สามารถใช้ จี พี เอส ดูได้นะคนดูก็จะเป็นอันแรกก็จะเป็นแกน x นะครับผมอันสองก็จะเป็นแกน y แล้วก็อันสามก็จะเป็นแกน z นั่นเองนะครับผมนะก็เวลาเราเปิดแผนที่เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าดูแค่ข้างหน้าพอนะคนดูก็จะเป็นในส่วนของอ่าอย่างเช่นแกน x ใช่ไหมก็จะดูแค่อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมนะแล้วก็แกน y ก็จะดูที่ เก้าสิบห้า นะครับผมเนาะแล้วก็แกน z ก็ลบอ่า หนึ่งพันสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องเตรียมในการที่เราจะไปหาสมบัตินะคนดูก็จะเป็นพวกชุดดำน้ำนะครับผมนะอันนี้ผมก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นพวกถังดำน้ำต่างๆนานานะครับผมทำให้เราไม่จมน้ำแล้วก็ดำได้ลึกนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคนดูแล้วก็ไปเบิกเรือเพื่อตามหากันเลยนะโอเคครับแล้วก็เบิกเรือไปตามหาได้เลยนะคนดูนะครับอ่าไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ใช้เรือนี้เนาะเรือนี้เร็วสุดนะครับแล้วก็จะจำอันข้างหน้าก่อนนะคนดูเอ่อหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับฮะเราก็จะจำข้างหน้าก่อนเนาะครับอันดับแรกเลยนะครับแล้วก็ถือ จี พี เอส ไปด้วยนะคนดู หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะอ่าเป็นแกน x นะคนดูนะครับผม โอเคครับคนดูตอนนี้ก็ผมก็ได้ใกล้เคียงแล้วนะคนดูนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะครับผมเนาะนะครับอันนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะอันนี้ดูให้ดีนะคนดูเพราะว่ามันจะมีลบด้วยนะคนดูเป็นเอ่อลบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราต้องไม่เอาลบนะเราจะเอาเท่าที่แมปมันเขียนบอกเลยนะอันนี้มันไม่มีลบนะคนดูนะครับเนาะมันก็จะมีลบด้วยนะถ้าเราเปิด จี พี เอส นะครับมันมีลบกับมีบวกนะแล้วก็ไปหาที่ที่มันไม่เป็นลบนั่นเองนะคนดูนะนี่พอเราได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูอีกทีนึงนะครับเป็นแกน y นั่นเองนะครับเก้าสิบห้านะโอเคเราก็จะดำน้ำไปดูเลยนะครับผมนะเราก็ถือ จี พี เอส รอนะครับผมนะ อ่า ก็จะเป็นเท่าไหร่นะคนดูเมื่อกี้ อ่าเป็นแกน x หนึ่งเจ็ดหกนะครับแล้วก็แกน y เก้าสิบห้านะ นะครับผมน่าจะประมาณตรงนี้นะคนดูมันจะเป็นแสงสีฟ้านะโอ้ยแกน x หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะครับแล้วก็แกน y แกน y เก้าสิบห้านั่นเองนะเดี๋ยวผมว่าผมหาเก้าสิบห้าก่อนละกันนะอันอันกลางนะ ดูให้ดีนะคนดูบางทีเนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงบนเกาะก็ได้นะครับหรืออยู่ในทะเลก็ได้นะมันจะสุ่มนั่นเองนะคนดูแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับน่าจะประมาณนี้เนาะ อ่าจะเป็นเก้าสิบห้าไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะข้างบนหน่อยนะคนดู บนหน่อย โอเคครับคนดูตอนนี้ก็เหมือนแต่เราจะเจอแล้วนะคนดูนะนี่อยู่ตรงนู้นนะครับผมเนาะก็ดำลงมาตรงนี้แล้วก็เจอเลยนะอันนั้นเรือเราอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็พยายามมองหาให้ดีนะแล้วก็ดูตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็เราก็เช็คไปเรื่อยๆนะคนดูเช็คไปเรื่อยๆเนาะ เริ่มจากค่า x ค่า y แล้วก็ค่า z นะครับผมนะก็เช็คเช็คไปนะแล้วก็พยายามเดินหานะครับพยายามพยายามว่ายหานะไม่ต้องเช็คเป๊ะก็ได้นะครับเราเน้นว่ายหาเยอะน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่า map มันก็จะกว้างนะคนดูแล้วเราก็สามารถเห็นได้แบบชัดๆนั่นเองนะนี่นะครับตอนนี้เราก็เจอแล้วเนาะนะครับบางทีมันก็จะอยู่บนเกาะนะก็อย่าลืมไปดูบนเกาะก่อนนะครับแล้วก็บางทีมันก็จะอยู่ข้างใต้นะโอเคลองเปิดดูนะครับ ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้เบ็ดด้วยนะคนดู เฮ้ยทำไมมันยากจังวะ ดูทำไมมันยากจังวะอ๋อเนี่ยเนี่ยไง เปิดมาปั๊มนะครับผมก็จะได้ส่วนมากก็จะได้เป็นของเกลือนะคนดูนะครับก็ค่อนข้างที่จะต้องสุ่มหลายกล่องอยู่นะถึงจะได้เบ็ดนะครับผมเนาะซึ่งผมก็ยังไม่เห็นคนได้เบ็ดเลยนะคนดูไม่รู้มันมีเบ็ดอยู่ในกล่องนี้หรือเปล่านะแต่ผมอยากได้เป็นทุ่นระเบิดอะเป็นทุ่นอ่าเป็นจี้ห้อยไอ้นี่นะครับผมเนาะเป็นจี้ห้อยอ่าเบ็ดตกปลานั่นเองนะก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเนาะหรือไม่คนดูก็ใช้เป็นเครื่องอันนี้ก็ได้นะคนดูนะนี่เป็นเครื่องอันนี้นะครับผมนะมันจะวิ่งแบบมันจะว่ายเร็วมากคนดูแล้วก็ว่ายดูว่ายดูว่ายดูนะครับผมเนาะอันนี้ก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะอันนี้เครื่องอ่าว่ายน้ำนะคนดูนะ แล้วมันก็สามารถกระโดดได้นะครับไม่ปลากระโดดชิว โอเคครับคนดูก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกันนะอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องไปตกปลาก่อนนะคนดูพอตกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้อันนี้มานะเป็นอ่าแผนที่สมบัตินั่นเองนะครับผมเนาะแล้วเราก็ไปซื้อ จี พี เอส มานะคนดูเป็นอันนี้นะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาแผนที่สมบัติเนี่ยไปคุยกับกัปตันแจ็คนะครับพอคุยกับกัปตันแจ็คเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าตัวข้างหลังเนี่ยก็จะเปิดออกนั่นเองนะเป็นแกน Y กับแกน Z นั่นเองนะครับผมเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ จี พี เอส เนี่ยไล่ตามหาพิกัดที่มันบอกในแผนที่นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็สามารถเช็คไปเรื่อยๆนะสลับแกน x แกน y แกน z นะครับผมนะเวลาเราเจอที่ใกล้เคียงใกล้เคียงนะคนดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถดำลงไปดูได้นั่นเองนะครับผมนะก็พยายามเดินดูก่อนนะครับไม่ต้องไปแบบ เน้นดูไอ้นี่มากนะคนดูเน้นเราใช้สายตามองดีกว่านั่นเองนะครับผมนะมันก็จะเป็นรูปสมบัติเกิดขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสอนมาหาแผนที่สมบัตินั่นเองนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมนะแต่ที่ยากที่สุดเลยก็คือการตกให้ได้แผนที่สมบัตินั่นเองนะครับผมก็ตกใช้เวลาตกก็ค่อนข้างนานเลยนะครับผมนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะเดี๋ยวผมไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ